มีระเบียบในการคิดและการทำช่วยให้ทำงานได้สำเร็จ คนทำดีคือคนมีระเบียบได้แก่ระเบียบในการคิดและในการทำ ผู้ไม่ฝึกระเบียบไว้ถึงจะมีวิชามีเรี่ยวแรง มีความกระตือรือร้นอยู่เพียงใด ก็มักทำงานให้สำเร็จดีไม่ได้ เพราะความคิดอ่านสับสนว้าวุ่น ทำอะไรก็ไม่ถูกลำดับขั้นตอนมีแต่ความลังเลและขัดแย้ง ทั้งในความคิดทั้งในการปฏิบัติงานพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ 9
ขอกราบนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยขอกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ขอกราบพระเถรานุเถระ ขอกราบพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทุกๆรูปครับ กราบสวัสดีญาติธรรมสาธุชนคนดีทุกๆท่านครับผมนพมอเตอร์ธรรมครับ
สวัสดีค่ะตุ้ยมอเตอร์ธรรมค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ในช่องของมอเตอร์ธรรมคารวาสธรรมนะคะวันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ 25 มกราคม 2564 ค่ะเราสองคนก็กลับมาพบกับทุกท่านเช่นเคยค่ะ
ในรายการคารวะธรรมคารวะศึกษาธรรมหรือคารวะสนทนาธรรมนะครับทุกๆวันเราก็จะมาพบกันในเวลา 13 นาฬิกาถึง 13:30 น.เป็นเวลาใหม่ที่เราจัดรายการนะครับในช่วง ปีใหม่มาเนี่ยเราก็มาเปลี่ยนเวลานะครับเพื่อที่จะให้มาพบกับญาติธรรมได้สะดวกขึ้นเพราะว่าภารกิจต่างๆที่เรามีในช่วงเย็นนะมันจะไปเบียดเวลาจัดรายการก็เลยเป็นช่วงนี้ที่สะดวกที่สุดแล้วก็นำธรรมะชาดกนะครับมาเล่ามาบอกกล่าวเล่าธรรมะให้ญาติธรรมได้ฟังได้เข้าใจถึงหลักทางพระพุทธศาสนาที่อุบาสกอุบาสิกาก็คือ ผู้หญิงผู้ชายควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรเมื่อมานับถือพระพุทธศาสนาแล้วแต่ที่สำคัญอย่างยิ่งพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่คุณตุ้ยได้อ่านในต้นรายการทุกๆวันนะครับเป็นธรรมะคำสอนของพระเจ้าแผ่นดินนะครับพระเจ้าแผ่นดินผู้ทรงธรรมนะครับพระเจ้าแผ่นดินของเราเป็นพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่นะครับตั้งแต่อดีต ตั้งแต่เริ่มต้น รัชกาลที่ 1 มาเลยนะครับก็มีความเสียสละต่อเนื่องจนมาถึงรัชกาลที่ 10นะครับเสียสละเพื่อผืนแผ่นดินไทยเพื่อปวงชนชาวไทยให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขแล้วก็เป็นประเทศที่มีข้าวในนามีปลาในน้ำนะครับการทำมาหากินก็เป็นอิสระนะครับไข่ไข่ขาขาไข่ไข่ขายขายนะครับอยู่กันอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็เป็นประเทศเดียวที่สามารถหากินได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับมีอาชีพประกอบทั้งกลางวันและกลางคืนอย่างที่เราเคยได้ข่าวว่าเวลาไปต่างประเทศเนี่ยเวลาค่ำคืนเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองเนี่ยหิวข้าวต้มเนี่ยไปหากินไม่ได้นะคุณตุ้ย
<laughs> ค่ะ
เพราะว่าเขาจะปิดไม่ใช่เวลากินก็คือไม่มีกินแต่ประเทศไทยไม่ใช่งั้นอาชีพกลางคืนก็หากินกลางคืนคนอยากจะกินเวลาไหนออกไปกินได้หมดนี่คืออิสรภาพของความเป็นไทยของเรานะครับมีน้ำใจอยู่กันอย่างยิ้มแย้มแจ่มใสนี่คือประเทศไทยที่สถาบันพระมหากษัตริย์ได้วางรากฐานดีๆงามไว้นะครับเพราะงั้นการที่คุณตุ้ยอัญเชิญพระบรม วราโชวาทหรือธรรมราโชวาทของพระเจ้าอยู่หัวมาอ่านให้ฟังเนี่ยก็น้อมนำมาใส่ใจแล้วก็รำลึกนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันด้วยและพร้อมกันนั้นเราจะได้กตัญญูกตเวทีต่อพระองค์ท่านด้วยการกระทำตามคำสอนของพระองค์ท่านครับเอาละครับคุณตุ้ยในช่วงแรกเราก็ต้องประชาสัมพันธ์ในเรื่องงานบุญของเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์เราก็จะไปปฏิบัติธรรมกันที่อุทยานธรรมมอเตอร์ธรรม2นะครับที่ถ่ายทอดสดไปทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับในช่วงค่ำของวันเสาร์ก็จะมีการสวดมนต์ทำวัดเย็นสวดมนต์เมตตาใหญ่และเจริญจิตตภาวนาอันนั้นเป็นกิจกรรมที่อุทยานธรรมจัดขึ้นนะครับญาติธรรมสามารถไปร่วมกิจกรรมได้นะครับทุกวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาหรือ 4 โมงเย็นเป็นต้นไป
ค่ะ
นะครับญาติธรรมก็ไปร่วมกิจกรรมได้ถ้ามีโอกาสเดินทางไปเองก็ไปเจอกันที่อุทยานธรรม สอบถามเส้นทางจาก Google Map ได้เลยนะครับมอเตอร์ธรรม2หรืออุทยานธรรมนะครับแต่ถ้าเกิดไม่สะดวกจะไปกับคณะของเรา2คนหรือคณะของมอเตอร์ธรรมนะครับพวกเราก็จะเดินทางกันในช่วงเย็นวันเสาร์นะครับ
ค่ะ
15 นาฬิกาก็ติดต่อเข้ามาก่อนโทรเข้ามาก่อนมาคุยกันก่อนว่าจะไปอย่างไรไปกี่คนนะครับเราจะได้เตรียมรถแล้วก็นัดรับส่งกันนะครับก็เดินทางไปร่วมปฏิบัติธรรมในค่ำคืนของวันเสาร์นะครับสวดมนต์ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิฟังธรรมกันตลอดเพราะอากาศเป็นไงคุณตุ้ย
โอ้โหในช่วงนี้นะคะก็ต้องยอมรับเรื่องของอากาศเลยนะคะว่าเป็นอากาศที่เย็นสบายนะคะในกรุงเทพเนี่ยอาจจะบอกว่าร้อนๆอ้าวๆนะคะแต่ว่าถ้าไปที่อุทยานธรรมเนี่ยยังเย็นอยู่นะคะเพราะว่าตอนช่วงเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาที่พวกเราไปสวดมนต์กันนะคะเสร็จแล้วเนี่ยพวกเราก็เจริญจิตตภาวนาที่คุณนพบอก แล้วก็หลายๆท่านก็ไม่ยอมเข้านอน
ครับ
นะคือเราสวดมนต์กันเสร็จเนี่ยปฏิบัติธรรมกันเสร็จก็นะจากสัก 4 ทุ่มกว่าหลายท่านก็ยังอิ่มบุญอยู่นะคะ
ดื่มด่ำกับอากาศแล้วก็ดื่มด่ำกับรสชาติแห่งธรรมะ
ใช่มันก็เป็นอากาศที่สบายๆนะคะทุกท่านก็เลยเดินจงกรมกันอีกนะคะก็แอบเมาพี่น้อย
ครับ ครับ
เดินตั้งแต่ท้ายบ่อน้ำนะคะเดินไปถึงหน้าวัดเอาหน้าอุทยานเลยแล้วก็เดินกลับไปกลับมานะคะไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนหลายๆท่านไม่ว่าจะเป็นคุณลุงเกรียงศักดิ์ก็เดินจงกรมในศาลา
ครับ ครับ ครับ
ป้าปานีเห็นเขาปฏิบัติกันก็เหมือนกับที่บอกนะคุณนพว่ากัลยาณมิตรนะคะเป็นพลังให้ไอ้ครั้นจะเข้านอนก็เกรงใจคนอื่นนะคะก็ปฏิบัติก็เลยพากันปฏิบัติต่อกันทุกคนเลยนะคะก็เรียกว่าอย่างที่บอกว่าต้องคบไว้นะคะกัลยาณมิตรเนี่ยเพราะว่าจะเป็นแรงผลักดันหลายท่านที่ไปก็เอ่ยปากเลยคุณนพบอกนี่ถ้าอยู่บ้านก็อิติปิโสจบเดียวก็พอแล้ว
ครับ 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 ครับเผลอๆขี้เกียจนะครับ
นะ
<laughs> ก็เลี่ยงห้องพระเดินเดินหลบหลบห้องพระหน่อยเพราะว่านิวรณ์หรือความขี้เกียจมาครอบงำ
ค่ะ ค่ะ ก็สำหรับท่านนะคะหลายๆท่านที่ต้องการที่จะมาขัดเกลากิเลสนะคะเพราะว่ารู้ว่าตัวเองคงเอาชนะกิเลสตัวเองไม่ได้แน่ต้องอาศัยเพื่อนๆต้องอาศัยกัลยาณมิตรที่ดีนะคะมาเลยค่ะอย่างน้อยสละเวลาสักแค่1คืนกับอีกครึ่งวันเช้าเท่านั้นเองนะคะที่มาฝึกไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ยิ่งในสัปดาห์นี้นะคะเสาร์อาทิตย์นี้เรายิ่งโชคดีใหญ่เลยนะคะเพราะว่าหลวงพ่อ
ครับ
ผาสุขสุขปัญโยนะคะแล้วก็พระอาจารย์ณรงค์ฐานิสสาโลท่านก็จะเดินทางมาร่วมปฏิบัติกับพวกเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นยิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะได้ประพฤติปฏิบัติได้ดีเลยทีเดียวก็เรียนเชิญนะคะอย่างที่คุณนพบอกว่าถ้าเกิดท่านใดที่จะเดินทางไปเองก็สอบถามทาง Google ได้แต่สำหรับท่านที่อาจจะไม่ได้มีรถส่วนตัวเดินทางก็สามารถที่จะอาศัยรถพวกเราไปได้นะคะเพราะว่าพวกเราที่เดินทางเข้าไปเนี่ยมีรถหลายคันแล้วก็หลายเวลาด้วยอย่างเราสองคนเนี่ยก็จะออกจากที่อ้อมน้อยตรงนี้ประมาณบ่ายโมงแล้วก็จะมีรถของคุณลุงนะคะก็จะประมาณบ่ายสามมีรถอีกคันหนึ่ง5 โมงเย็นอีกคันหนึ่ง1
ครับ
ทุ่มนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่ามีรถหลายคันหลายเวลานะคะสามารถที่จะขออาศัยรถไปได้นะคะก็จะสะดวกแต่ว่าเราคงไม่ได้สามารถที่จะจัดรถ
ครับ
เหมือนรถที่เราเคยจัดประจำทุกเดือนนั่นนะคะเพราะว่าในช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของสถานการณ์โควิดอยู่นะคะพวกเราก็อาศัยเฉพาะคนที่รู้จักคุ้นเคยนะคะแล้วก็ต้องการที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมจริงๆนะคะก็สามารถที่จะไปร่วมปฏิบัติกันได้ค่ะ
ครับนึกถึงคำว่าสัปปายะสัปปายะสัปปายะในที่นี้ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าสัปปายะหมายถึงเอื้อประโยชน์กับการปฏิบัติธรรมนะครับเอื้อประโยชน์กับการปฏิบัติธรรมสถานที่อุทยานธรรมของเราเนี่ย เต็มไปด้วยสภาพแวดล้อมคือเป็นผืนผักอะไรแปลงผักนะครับสภาพแวดล้อมเป็นแปลงผักแล้วก็ต้นไม้ที่เราไปปลูกเป็นต้นไม้ใหญ่ร่มรื่น อากาศที่นั่นเป็นอากาศที่สดชื่นเป็นออกซิเจนอย่างดีเลยนะครับแล้วก็ผืนดินที่เป็นแปลงผักเนี่ยมันจะระเหยไอดินขึ้นมาไอดินแห่งธรรมชาติไอเย็นนะครับก็ทำให้สถานที่ที่เราไปปฏิบัติธรรมไปสร้างอุทยานธรรมเนี่ยก็เย็นสบายนะครับแตกต่างจากกรุงเทพมหานครประมาณสัก
เป็นไอเย็น
70% นะครับไม่อากาศเท่าเขาใหญ่ไม่อากาศเท่าจังหวัดทางภาคเหนือแต่ก็เป็นน้องๆเลยล่ะครับก็ไม่น่าเชื่อว่าห่างจากอ้อมน้อยเนี่ยประมาณ30กิโลเมตรเองนะครับแล้วก็เดินทางแค่ครึ่งชั่วโมงเองเราก็ไป ร่วมปฏิบัติธรรมกันทุกวันเสาร์และอาทิตย์นะครับอากาศดีธรรมะดีกัลยาณมิตรดีที่สำคัญคือครูบาอาจารย์ดีครูบาอาจารย์ของเราเนี่ยระดับพระอรหันต์ทั้งนั้นเลยนะครับที่ไปสอนธรรมะทุกวันเสาร์นะครับถามว่าท่านเดินทางไปยังไง YouTube เลยครับ YouTube เนี่ยมีทั้งหลวงตามหาบัว YouTube มีทั้งหลวงพ่อสนองกตปัญโยจะฟังองค์ไหนเทศนะครับเรากดเปิดลำโพงให้ฟังฟังแล้วก็หลับตาภาวนากันนะครับอันนี้คือ การเอื้อประโยชน์กับการประพฤติปฏิบัติธรรมวันหนึ่งคืนหนึ่งนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะสะสมอริยทรัพย์หรือบุญกุศลได้มากทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็กราบเรียนเชิญไปที่อุทยานธรรม
หลายท่านบอกว่าคุณนพแหมแค่อะไรหนึ่งคืนกับหนึ่งแป๊บหนึ่งจะได้อะไรนักหนาคุณนพเขาบอกว่าแค่อะไรนะช้างกระดิกหู
หนึ่งวัน ครับครึ่งวัน ครับ คือพระพุทธเจ้าก็เคยบอกไว้ว่าอานิสงส์ของจิตที่มีความเห็นความเกิดดับนะครับความเกิดดับของจิตเนี่ยเห็นสภาวะธรรมแค่ช้างกระดิกหูแค่งูแลบลิ้นเนี่ยหรือจิตที่รวมเป็น
งูแลบลิ้น
สมาธิดิ่งลงลึกและเห็นสภาพความเกิดดับแล้วเราไม่ยึดมั่นถือมั่นเนี่ยแค่ช้างกระดิกหูงูแลบลิ้นเนี่ยมีอานิสงส์มากกว่าการสร้างโบสถ์ร้อยหลังอีกนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราไปทำอย่างเงี้ย ครูบาอาจารย์ดีอย่างที่บอกว่าเราเปิด YouTube มีครูบาอาจารย์ระดับพระอรหันต์สอนธรรมะเยอะแยะมากมายท่านก็คงจะทราบกันดีนะครับอากาศดีสถานที่เอื้อประโยชน์นะครับมีทั้งห้องน้ำมีทั้งศาลามีทั้งที่พักอย่างสะดวกสบายนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่ง บุคคละสัปปายะบุคคลรอบข้างเรากัลยาณมิตรทั้งนั้นเลยเพราะว่าเราหันไปซ้ายเขาก็นั่งสมาธิหันไปขวาเขาก็เดินจงกรมหันไปข้างหน้าเขาก็สวดมนต์ถามว่าเราจะนั่งร้องเพลงหรือเราจะนั่งฟังเพลงหรือเปล่าไม่กล้านะครับก็ทำให้เราต้องประพฤติปฏิบัติตามหมู่คณะตามกัลยาณมิตรของเราพอเมื่อทุกคนตั้งใจประพฤติปฏิบัติมันก็จะเกิดผลเขาเรียกว่าเจริญมรรคมรรคคือการลงมือทำผลคือการได้ผลจากการกระทำเพราะงั้นเราไปเจริญมรรคเจริญผลกันที่อุทยานธรรมทุกวันเสาร์ก็กราบเรียนเชิญแต่ในเบื้องต้นนี้เนื่องจากห้องน้ำที่เราสร้างขึ้นมาเป็นห้องน้ำชั่วคราวแต่อาจจะใช้ขออนุญาตครับทั่วโคตรนะครับ2ห้องเองนะครับก็ตอนนี้เราไปใช้สถานที่นี้ปฏิบัติธรรมกันประมาณ
10
10 คนนะครับ10 คนก็จะต้อง สลับกันอาบน้ำในห้องน้ำ2ห้องแต่ก็ไม่ได้ว่าเสียเวลามากนะครับแต่เนื่องจากเราจำเป็นจะต้องสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับญาติธรรมในอนาคตและต่อไปนะครับจึงได้มีโครงการสร้างห้องน้ำขึ้นมาทั้งหมด12ห้อง12ห้องนี้ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องโถงสำหรับล้างหน้าแปรงฟันได้สำหรับ โถปัสสาวะได้หลายๆท่านห้องน้ำนะครับซึ่งเราจัดขึ้นทั้งหมด12ห้องภายในห้องน้ำก็จะมีห้อง
แบ่งโซน
แบ่งโซนอาบน้ำแบ่งโซน
เป็น
หนักนะครับสำหรับถ่ายนะครับเราก็เป็นห้องน้ำที่แยกผู้หญิงผู้ชายแล้วก็พระภิกษุสงฆ์เพราะฉะนั้นจัดสร้างทั้งหมด12ห้องแล้วก็แบ่งโซนอย่างดีนะครับค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นรวมแล้วประมาณ 799,999 บาทครับเลขนี้ดีมากเลยคุณตุ้ยเข้าห้องน้ำนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะ 700,000 700,000 70,000
779,999 บาท นะครับ 799,999 บาทขออภัยสับสนตัวเลขนะครับแต่เราแบ่งแยกมาเป็นเจ้าภาพห้องน้ำเนี่ยให้ท่านละ
90,000
35,000 บาทถึง 37,000 บาทนะครับเพราะว่าในห้องน้ำเนี่ยก็จะต้องแบ่งโซนอีกนะครับเพราะงั้นเราก็เลยไม่กล้าที่จะรวมค่าใช้จ่ายคือถ้ารวมค่าใช้จ่ายเนี่ยตกห้องละ 70,000 กว่าบาท
ใช่ไหม
นะครับ
800,000 หาร 12
อ่านให้ดูเลย
666
60,000 กว่าบาทนะครับ 60,000 กว่าบาทผมก็เชื่อว่าญาติธรรมก็คงรู้สึกว่าหนักกระเป๋าทำไม่ไหวนะครับก็เลยแบ่งแยกและกันใครเป็นเจ้าภาพห้องหนึ่งนะครับก็คือเป็นเจ้าภาพโซนห้องน้ำแล้วก็เดี๋ยว พวก โถชักโครกอุปกรณ์ที่จะตกแต่งภายในห้องน้ำอำนวยความสะดวกในห้องน้ำนั้นเดี๋ยวเราหาเจ้าภาพแยกออกมาคือใครร่วมบุญ 1,000 500ก็เติมไปส่วนนั้นทุกคนจะได้มีส่วนร่วมเพราะอะไรเพราะบางคนเนี่ยไม่สามารถเป็นเจ้าภาพ 35,000 ได้แต่อยากทำสัก 2,000 3,000
คือจริงๆแล้วนะถามว่าในงบ 35,000 เนี่ยสร้างเป็นห้องน้ำสำเร็จเลยได้ไหมได้นะคะนั่นก็คืออาจจะแค่เทปูนไม่ปูกระเบื้อง
ครับ ครับใช่ ใช่ครับ
แล้วก็เป็นห้องน้ำที่ อาจจะเป็นแค่เมทัลชีทเปล่าๆไม่ได้บุไม่ได้กันความร้อน
แล้วก็ข้างฝาเป็นกระเบื้องแผ่นเรียบธรรมดาธรรมดา
ใช่นะคะแล้วก็ห้องน้ำเนี่ยคือห้องน้ำกับในส่วนของอาบน้ำเนี่ยไม่ได้แยกออกจากกัน
ครับ
หลายท่านก็มักจะบอกว่ามันแฉะเวลาที่มีคนหนึ่งเข้าไปอาบน้ำแล้วคนต่อไปจะแค่เข้าไปเข้าห้องน้ำเนี่ยรู้สึกว่ามันแฉะพื้นนะคะ
ครับ ครับ
เราก็เลยได้แบ่งส่วนแยกออกจากกันเลยถ้าอาบน้ำเสร็จแล้วเนี่ยคนที่จะไปเข้าห้องน้ำต่อก็จะได้ไม่รู้สึกว่าในส่วนที่ตัวเองเข้าไปใช้เนี่ยมันแฉะนะคะก็เลยทำให้ห้องเนี่ยมันต้องถูกแบ่งออกมาในรายละเอียดเยอะขึ้นแล้วก็วัสดุที่ใช้เนี่ยเราก็พยายามอยากจะใช้วัสดุที่ดีทนทานนะคะเพราะว่าเป็นห้องน้ำส่วนรวมเนี่ยเราก็ไม่ทราบว่าบางคนก็อาจจะแรงเยอะแรงน้อยอาจจะหุ่นเล็กหุ่นใหญ่ นะคะบางคนก็นั่งไม่นั่งก็ขึ้นไปยืนแทนอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำให้
ครับ
ของเหล่านั้นอาจจะเสียหายโดยง่ายเราก็เลยเพิ่มคุณภาพของตัวผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะก็เลยทำให้ปัจจัยทั้งหมดเนี่ยมันก็เลยกระเถิบจาก 35,000 ที่คิดว่าจะสร้างสำเร็จเนี่ยก็สร้างไม่สำเร็จ
ครับ
เยอะเฉพาะอย่างประตูถ้าเกิดหลายท่านคงสังเกตนะคะบางวัดที่เราไปเนี่ยประตูเนี่ยเป็นประตู PVC บางๆนะคะไม่ข้างหน้าบุบเข้าไปไม่นั้นก็ลูกบิดก็หลุดออกมาจากรูกุญแจอะไรอย่างเงี้ยสิ่งเหล่านี้ที่เรา
ครับ อ๋อใช่ สายฉีดฝาชักโครกหลุดอะไรอย่างเงี้ย
ก็เหลือแต่สายตัวฉีดไม่รู้หายไปไหนอะไรต้องเอาถังรองไว้คงเคยเจอกันใช่ไหมคะที่ต้องเอาขันเอาถังไปตั้งแล้วก็ใช้วิธีตักลาดเลยสุดท้าย
ใช่ครับ ใช่ใช่อันนั้นเนี่ยคือราคาประมาณ30,000กว่าบาทสร้างได้
30,000 ใช่ทีนี้พอมาดูรวมแล้วเนี่ยก็คงจะไม่ได้ work มากนะถ้าเกิดว่าใช้สร้างขึ้นมาแล้วโอ้โหใช้ได้เดือนเดียวที่สมบูรณ์ที่เหลือนี่คือต้อง
ครับ
ซ่อมบ้างต้องเปลี่ยนของใหม่บ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เลยโอ้โหปัจจัยที่ทุกท่านมาร่วมไว้เหมือนได้ประโยชน์น้อยจังนะคะ
ใช่ ใช่ ครับ
เราก็เลยพัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วก็ฟังก์ชันให้มันดีขึ้นอีกนิดนึง
ครับ
ก็เลยทำให้งบถามว่าไอ้799ที่คุณนพแจ้งไว้เนี่ยเป็นยอดสุทธิหรือยังก็ยังไม่สุทธิ
ใช่ครับเพราะจะมีต่อเติมเพื่อความสวยงามด้วยแล้วก็เพื่อ
นะคะก็ยัง แต่ก็คือตั้งเป้าประมาณนึงไว้ก่อนนะคะ
ใช่ครับ ก็เป็นสิ่งที่เราจะสร้างขึ้นเป็นถาวรนะครับถาวรห้องน้ำถาวรแล้วก็อยู่ในอุทยานธรรมให้พระภิกษุสงฆ์อุบาสกอุบาสิกาผู้ปฏิบัติธรรมแน่นอนรองรับผู้มีศีลมีธรรมทั้งนั้นเลยได้ใช้แล้วก็ยาวนานถ้านึกถึงภาพว่าเสร็จแล้วจะเป็นลักษณะไหนให้นึกถึงภาพปั๊มปตท.แล้วกันปตท.ที่ทันสมัยเนี่ย นะครับสวยๆงามๆแบบนั้นเราจะสร้างแบบนั้นเลยนะครับเพราะงั้นจึงใช้งบประมาณเป็นอันมากที่จะ ต้องสร้างขึ้นนะครับแล้วก็จะอยู่ดำรงคงนานเท่านานและใครที่มีส่วนร่วมสร้างแน่นอนครับอานิสงส์มหาศาลสร้างห้องน้ำไม่ต้องอธิบายคงทราบกันดีเพราะเราเกิดเป็นชาวพุทธรู้เรื่องการสร้างวิหารทานการสร้างห้องน้ำการสร้างต้นไม้การขุดสระทำสะพานทอดกฐินพระป่ามีอานิสงส์แตกต่างกันไปการสร้างห้องน้ำนี่มีอานิสงส์มากจริงๆนะครับเพราะว่าเป็นสถานที่ให้คนปลดทุกข์ทั้งหนักและเบาแน่นอนผู้ใดให้สุขแก่ท่านสุขนั้นถึงตัวให้เขาปลดทุกข์เราก็จะได้รับความสุขนั่นเองนะครับก็ร่วมบุญได้ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาตอนนี้ขาดเจ้าภาพอีก2ห้องนะครับห้องละ 35,000 บาทใครอยากเป็นเจ้าภาพ2ห้องสุดท้ายก็แจ้งความจำนงเข้ามาได้เลยนะครับหรือจะร่วมบุญตามกำลังศรัทธาที่หน้าเฟซในขณะนี้เรามีเลขบัญชีขึ้นอยู่หน้าเฟซนะครับก็ร่วมบุญได้ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาเช่นกันและที่สำคัญอย่างยิ่งรายการฆราวาสธรรมของเรานะครับเผยแผ่ธรรมะเป็นธรรมทานแล้วก็สร้างประโยชน์ให้พระพุทธศาสนาสร้างสังคมให้สงบสุขก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นธรรมทานด้วยนะครับเอาละครับคุณตุ้ยประชาสัมพันธ์พอสมควรให้คุณตุ้ยได้พาเข้าสู่ธรรมชาดกในช่วงของ75อุบาสกพุทธสาวกที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบครับ
ค่ะ ค่ะ75 วาสกท่านที่จะนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะท่านมีนามว่าโกศยะเศรษฐีค่ะหรือฉายานั้นก็คือว่าเศรษฐีขนมเบื้องนะคะโกศยะเศรษฐีเป็นชาวนิคมสักกระอยู่ไม่ไกลจากกรุงราชคฤห์แคว้นมคธเขามีทรัพย์มากถึง80โกฏแต่เป็นคนตระหนี่ถี่เหนียวมากความตระหนี่ของเขาฟุ้งไปว่าไม่ยอมให้อะไรอะไรแม้น้ำมันที่หยดจากปลายใบหญ้าก็ไม่ให้เขาไม่ใช้สอยทรัพย์นั้นเองด้วยไม่เลี้ยงสิ่งดีๆแก่ผู้เป็นที่รักเช่นบุตรและภรรยาด้วย วันหนึ่งโกศยเศรษฐีไปเข้าเฝ้าพระราชามคธระหว่างเดินทางกลับเขาได้เห็นชาวบ้านนอกคนหนึ่งกำลังกินขนมกุศมาศหรือว่าขนมเบื้องเขาเกิดอยากกินขนมเบื้องเป็นอย่างยิ่ง กลับถึงบ้านแล้วความอยากก็ยังไม่หายไปแต่ก็ไม่กล้าบอกใครๆแม้แต่ผู้เป็นภรรยาเขาคิดว่าความอยากของเขาจะทำให้สิ้นเปลืองมากทั้งงาทั้งข้าวสารเนยใสน้ำอ้อยก็จะหมดไป ผ่านไปหลายวันเขาก็ยังอยากกินแต่ไม่ยอมบอกใครๆเพราะกลัวเสียเงินทำให้เกิดความผ่ายผอมลงมีเส้นเอ็นปรากฏสะพรั่ง ภรรยาเห็นความเปลี่ยนแปลงของสามีแล้วก็ได้เข้าไปลูบหลังแล้วสอบถามว่า ท่านเป็นทุกข์อะไรเพราะพระราชาหรือท่านไม่พอใจลูกๆหรือเขาก็ไม่ตอบเพราะกลัวเสียเงินได้แต่นอนเงียบจนภรรยาถามว่าท่านอยากอะไรกันแน่เขาจึงตอบว่าอยากกินขนมเบื้องภรรยาต่อว่าเขาว่าเรื่องแค่นี้ทำไมไม่บอกท่านก็ไม่ได้เป็นคนจนเราสามารถจะทอดขนมเลี้ยงคนได้ทั้งนิคมทั้งตรอกเลยทีเดียว เศรษฐีตำหนิว่าเรื่องอะไรจะไปเลี้ยงคนพวกนั้นภรรยาจึงว่าจะทอดให้พอกินภายในเรือนก็ได้เศรษฐีก็ตำหนิภรรยาว่าแม่คนใจกว้าง นางจึงบอกว่าอาจจะทอดกินเฉพาะพ่อแม่ลูกและเศรษฐีก็ไม่เห็นด้วยอีกแม้จะกินกันเฉพาะสองสามีภรรยาก็ยังไม่ยอมอีก ภรรยาจึงบอกว่าโอเคโอเคจะให้ท่านกินคนเดียวเขาจึงยอมแต่ก็มีข้อเสนอว่าหากจะทอดข้างล่างนี้ คนได้กลิ่นก็ย่อมอยากกินเธอจงใช้ข้าวสารหัก จัดน้ำนมเนยใส น้ำผึ้งน้ำอ้อยและอุปกรณ์การทอดอย่างละหน่อยขึ้นไปนั่งทอดให้ชั้นบนปราสาทชั้น7เถิดฉันจะได้กินที่นั่น ภรรยารับคำแล้วสั่งให้นางทาสีจัดและถือสิ่งของต่างๆไปไว้ที่ชั้น7แล้วไล่ทาสีลงมาเศรษฐีให้ภรรยาปิดประตูตั้งแต่ชั้นแรกจนถึงประตูชั้นที่6ภรรยาผสมแป้งจุดไฟเริ่มทอดขนม ก่อนอรุณขึ้นของวันนั้นพระพุทธเจ้าทรงตรวจดูสัตว์โลกด้วยพระมหากรุณาธิคุณอยู่ที่กรุงสาวัตถี ทรงพบเห็นอุปนิสัยที่จะบรรลุโสดาปัตติผลของโกศยะเศรษฐีและภรรยาซึ่งอยู่ไกลกันถึง45 โยชน์ ครั้นสว่างแล้วได้ตรัสเรียกพระโมคคัลลานะเถระมาแต่เช้าตรู่สั่งว่า โมคคัลลานะในสักการะนิคมมีเศรษฐีผู้มีความตระหนี่อยู่เธอจงไปที่นั่นแล้วทรมานสั่งสอนเศรษฐีทำให้สิ้นพยศ ให้สามีภรรยาทั้งสองถือขนมน้ำนมเนยใสน้ำผึ้งและน้ำอ้อยแล้วนำมายังพระเชตวันด้วยกำลังของเธอ วันนี้เรากับภิกษุ500รูปจะนั่งรออยู่ในวิหารเพื่อรอขนม พระเถระรับพระพุทธดำรัสแล้วได้ไปยังนิคมนั้นด้วยกำลังฤทธิ์ปรากฏตัวที่ช่องหน้าต่างของปราสาทลอยเด่นอยู่กลางอากาศในอาการนุ่งห่มเรียบร้อย โกศยเศรษฐีเห็นพระเถระแล้วหัวใจสั่นสะเทือนคิดว่า เราสู้อุตส่าห์หลบขึ้นมาอยู่บนนี้เพราะกลัวคนอื่นๆจะรู้แต่สมณะนี้ยังมายืนอยู่ที่ช่องหน้าต่างได้ เมื่อไม่เห็นสิ่งใดจะขับไล่พระเถระได้จึงทำเสียงไล่ดุจเสียงก้อนเกลือที่ถูกโรยลงในไฟแล้วกล่าวว่า สมณะท่านยืนอยู่ในอากาศจะได้อะไรแล้วท่านจงกรมแสดงรอยเท้าในอากาศหรือหารอยไม่ได้อยู่ก็จะไม่ได้อะไรไปเหมือนกัน เศรษฐีขี้เหนียวมัวนึกหวงของจนไม่ได้นึกถึงฤทธิ์ของพระเถระนั้นเลยแต่พระเถระก็ยังจงกรมไปมาให้เห็นอยู่นั่นแหละ เศรษฐีเริ่มฉุนหนักขึ้นกล่าวว่าท่านจงกรมยังไม่ได้อะไรแล้วท่านจะนั่งคูบัลลังก์ในอากาศก็จะไปได้อะไรเช่นกัน พระเถระจึงเปลี่ยนนั่งคูบัลลังก์เศรษฐีกล่าวต่อไปว่า ท่านนั่งในอากาศจะได้อะไรแม้ยืนที่ขอบหน้าต่างก็จะไม่ได้ พระเถระได้ยืนอยู่ที่ขอบหน้าต่างเศรษฐีกล่าวว่า ท่านยืนที่ขอบหน้าต่างจะได้อะไรแม้ท่านบังหวนควันแล้วก็จะไม่ได้ พระเถระจึงบังหวนควันขึ้นทำให้ปราสาททั้งหมดมีแต่ควัน ควันนั้นเสียดแทงตาเศรษฐีเหมือนเข็มไม่กล้ากล่าวว่าแม้ท่านทำไฟให้ลุกก็จะไม่ได้เพราะเกรงไฟจะไหม้เรือนคิดว่าสมณะนี้คงต้องการกินขนมจริงหากไม่ได้ก็จะไม่ไป เราจะให้ขนมแก่ท่านชิ้นหนึ่งแล้วสั่งให้ภรรยาทอดขนมชิ้นเล็กๆชิ้นหนึ่งให้สมณะนั้น ภรรยาเศรษฐีทอดแป้งหย่อนแป้งลงในกระทะกระเบื้องนิดเดียวแต่ได้เกิดเป็นขนมชิ้นใหญ่เต็มทั่วถาดเศรษฐีคิดว่านางคงใส่แป้งมากไปจึงตักแป้งนิดเดียวนั้น ด้วยมุมทัพพีหยอดลงในกระทะเองทีเดียวแต่ขนมกลับเป็นชิ้นใหญ่กว่าชิ้นแรกยิ่งทอดชิ้นต่อไปก็ยิ่งชิ้นใหญ่ขึ้นสั่งให้ภรรยาหยิกขนมให้สมณะชิ้นหนึ่ง เมื่อนางหยิกขนมชิ้นนั้นขึ้นจากกระเช้าขนมทั้งหมดกลับติดเนื่องเป็นอันเดียวกันทำให้ไม่สามารถตัดแยกได้ เศรษฐีจึงพยายามดึงขนมให้แยกออกจากกันจนเหงื่อไหลออกจากกาย ความหิวกระหายก็หายไปกล่าวกับภรรยาว่า นางผู้เจริญฉันไม่มีความต้องการขนมแล้วเธอจงให้สมณะไปเถิด นางยกกระเช้าขนมถวายพระเถระท่านแสดงธรรมกล่าวคุณพระรัตนตรัยแสดงผลของการให้ทานเศรษฐีและภรรยาฟังด้วยความเกิดจิตเลื่อมใส กล่าวนิมนต์ให้นั่งฉันบนที่นั่งพระเถระกล่าวว่าท่านมหาเศรษฐีขณะนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับนั่งอยู่ในวิหารกับพระภิกษุ500รูป ตั้งพระทัยว่าจะเสวยขนมหากท่านชอบใจท่านจงให้ภรรยาถือขนมและสิ่งของสำหรับทำขนมไปสู่ที่นั่นกัน เศรษฐีถามว่าบัดนี้พระศาสดาประทับอยู่ที่ไหนเล่าขอรับตอบว่าประทับอยู่ในพระเชตวันวิหารไกล45โยชน์จากที่นี้ ถามว่าท่านผู้เจริญพวกเราจะไปโดยหนทางไกลเช่นนั้นได้อย่างไรโดยไม่ให้เวลาล่วงเลยนานพระเถระตอบว่าท่านเศรษฐีท่านมีความชอบใจเราจะนำท่านทั้งสองไปด้วยกำลังของเรา หัวบันไดปราสาทของท่านจะมีในที่นี้แต่เชิงบันไดจะมีที่ซุ้มประตูพระวิหารเชตวันเราจะนำไปโดยการเพียงชั่วเวลาลงจากปราสาทชั้นบนไปยังชั้นล่าง แล้วทั้งสามท่านก็ลงจากปราสาทชั้น7ไปยังปราสาทชั้นล่างปรากฏเป็นซุ้มประตูพระวิหารเชตวันเศรษฐีและภรรยาได้เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าและพระภิกษุสงฆ์เศรษฐีได้ถวายทักษิโกทกแก่ภิกษุสงฆ์ภรรยาใส่ขนมลงในบาตรของพระพุทธเจ้าทั้งเศรษฐีและภรรยาก็ได้บริโภคขนมตามความต้องการโดยขนมไม่ปรากฏความหมดสิ้นไปแม้จะนำไปแจกจ่ายแก่คนอนาถาก็ยังไม่หมดสิ้นไป พระพุทธเจ้าตรัสว่าถ้าอย่างนั้นท่านทั้งสองจงทิ้งขนมลงที่ประตูพระเชตวันทั้งสองก็นำไปทิ้งที่เอื้อมซึ่งอยู่ไม่ไกลจากซุ้มประตู แม้ทุกวันนี้ที่นั่นก็ยังเรียกว่าเงื้อมขนมเบื้อง ทั้งสองกลับเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าด้วยการยืนพระพุทธเจ้าได้ทรงกระทำอนุโมทนาธรรมกถา จบเทศนาสองสามีภรรยาบรรลุโสดาปัตติผลเป็นพระโสดาบัน ถวายบังคมลากลับโดยขึ้นบันไดที่ซุ้มประตูพระเชตวันสุดบันไดที่ปราสาทของตนแล้วสละบริจาคทรัพย์80 โกฏตามความสมควรลงในพระพุทธศาสนา
สาธุสาธุสาธุนะครับก็เป็นประวัติของอุบาสกอุบาสิกาที่บรรลุธรรมก็จะสังเกตได้ว่าเนี่ยที่เราอ่านกันมาไม่ว่าจะเป็นฝ่ายพระภิกษุสงฆ์หรือฝ่ายพระภิกษุณีจนถึงอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยจะฟังธรรมพระพุทธเจ้าแล้วบรรลุธรรมอย่างเช่นที่คุณตุ้ยได้อ่านจบไปเนี่ยก็ฟังธรรมพระพุทธเจ้าก็บรรลุเป็นพระโสดาบันเมื่อบรรลุเป็นพระโสดาบันเนี่ยคุณธรรมวิเศษของพระอริยบุคคลนี้ท่านจะรู้ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงในโลกนี้เอาไปไม่ได้แน่นอนต้องรีบเปลี่ยนเป็นอริยทรัพย์นะครับเปลี่ยนทรัพย์ภายนอกให้เป็นทรัพย์ภายในก่อนที่ลมหายใจจะหมดไปจาก การเป็นมนุษย์นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นอุทาหรณ์หรือเป็นข้อคิดคติธรรมให้ญาติธรรมได้ยกเอาไว้สอนใจว่าก่อนเราตายเราจะเอาอะไรไปนอกจากบุญกุศลเหมือนที่พระพุทธเจ้าสอนพระอริยบุคคลตั้งแต่พระอรหันต์พระอนาคามีพระสกทาคามีพระโสดาบันนะครับท่านก็สอนอย่างนี้มาตลอดเพราะฉะนั้นเรามาศึกษาพระพุทธศาสนาก็ต้องเดินตามรอยพระอรหันต์ทั้งหลายนี่แหละครับ
ค่ะก็ทั้งหมดนะคะก็เป็นเรื่องของการที่จะสละทรัพย์ด้วยนะคะท่านเศรษฐีองค์นี้นี่ตนีเหนียวแม้กระทั่งเล็กๆน้อยๆก็ไม่ยอมสละให้ผู้อื่นเลย
ครับ ใช่
นะคะ
นะครับก็ต้องฟังธรรมคำสอนนี่แหละครับ
ใช่ค่ะก็ทั้งหมดก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะที่ให้เราได้มาน้อมคิดนะคะแล้วก็มาพิจารณาตัวเองว่าเราเป็นเหมือนใครบ้างนะคะเราเป็นในกิเลสตัวไหนบ้าง
อืม อืม
แล้วเราต้องควรจะทำอย่างไรนะคะ
อืม
เอาละค่ะในช่วงท้ายนี้นะคะก็คงให้คุณนพได้ฝากธรรมะเพื่อกัลยาณมิตรค่ะ
ครับวันนี้ยกเอาศาสนสุภาษิตธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าพระองค์สอนไว้ตอนหนึ่งว่า กุฏโธธัมมังนะปัสสติ เมื่อโกรธจะมองไม่เห็นธรรม
สาธุค่ะก็เป็นกิเลสอีกหนึ่งตัวนะคะที่จะต้องรู้ให้เท่าทันนะคะ
ครับ
วันนี้เราสองคนนะคะต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามรับชมนะคะแล้วก็ทุกท่านที่จะมารับชมย้อนหลังด้วยนะคะในวันพรุ่งนี้เรามาติดตามกันต่อนะคะว่า75อุบาสกนั้นจะเป็นท่านใดค่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ